วันนี้อาตมาภาพจักแสดงธรรมปฏิสันถารเพื่อฉลองคณะศรัทธาญาติโยมเป็นเครื่องประดับสติปัญญาในการดำรงชีวิตประจำวันด้วยความไม่ประมาทในเรื่องการแบ่งทรัพย์ที่หามาได้ ตามหลักของพระพุทธศาสนา ที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำให้กับสิงคารกะมานพ ในกิหิวินัยปฏิบัติ ซึ่งหมายถึงธรรมวินัยสำหรับคฤหัสถ์ผู้ครองเรือน ที่ไม่เพียงเกี่ยวกับศีลห้าหรือการทำบุญทำกุศลเท่านั้น แต่รวมถึงการประพฤติชอบต่อคนรอบข้างการหาเลี้ยงชีพโดยสุจริตและการใช้จ่ายทรัพย์ อย่างรู้จักประมาณตน ด้วยเหตุผลไม่ประมาทไม่ละโมบ และไม่เบียดเบียน เรียกว่า โภควิภาคสี่ ต่อมาภายหลังได้ปรับเปลี่ยนแปลงคำและหลักการแบ่งทรัพย์ที่ได้มาโดยอิงหลักธรรมะ เพิ่มอีกหนึ่งส่วน เพื่อให้สอดคล้องกับ สังคมโลกปัจจุบัน ในสิงคาลกะสูตรเพื่อให้ง่ายต่อการจดจำว่า ฝากออมสิน ฝังดินไว้ ใช้หนี้เก่าให้เขากู้โยนสู่เหว ซึ่งจะอธิบายตามลำดับดังต่อไปนี้คือประการที่หนึ่ง ฝากออมสิน หมายถึง การจัดหาทรัพย์ส่วนหนึ่ง ให้สะสมอยู่กับตัวเช่น ซื้อสลากออมสิน ฝากธนาคาร มีเงินบำนาญซึ่งเป็นเงินสำรองในอนาคต เมื่อความเจ็บป่วย เมื่อยามเจ็บป่วยหรือเจอปัญหาอุปสรรคในชีวิตของตนเองข้อนี้สำคัญมากเพราะในสังคมปัจจุบัน ความกตัญญู ความเมตตา ความรู้จักตอบแทนบุญคุณแทบจะน้อยลงทุกๆวัน โดยเฉพาะบุตรหลานของเรา เพราะไม่ได้ฝึกอบรมกัน จึงทำให้เกิดช่องว่างระหว่างความผูกพันในครอบครัว ซึ่งเรามักจะเห็นกันบ่อยๆญาติโยมบางท่าน มอบทรัพย์สิน แบ่งให้ลูกหลานจนหมด หวังว่าจะให้ลูกหลานเลี้ยงดู ในยามเจ็บไข้และแก่ชรา แต่กลับได้รับความไม่สนใจ และบ่ายเบี่ยงเกี่ยงกันในการเลี้ยงดูจนสุดท้าย ก็ถูกส่งไปอยู่บ้านพักคนชราเป็นต้น คนที่มีปัญญาจะไม่ทำเช่นนั้น แต่จะค่อยๆให้แก่บุตรหลานที่ดูแลเอาใจใส่ตนเอง และค่อยๆทำพินัยกรรมยกให้ทีหลัง เมื่อถึงเวลาละโลกนี้ จากโลกนี้ไปแล้ว ประการที่สองฝังดินไว้ เพื่อไว้บริจาคทาน ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ดูแลพระสงฆ์เช่นการสร้างโบสถ์ศาลาวิหารทำบุญตักบาตรถือศีลภาวนา ให้เป็นอริยทรัพย์ของตนเอง ติดตัวไปทุกภพทุกชาติไม่ต้องรอบุตรหลานทำบุญไปให้ เราทำของเราเอง ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ ถือตามหลักคำสอนของพระศาสดาว่าเป็นคนไม่ควรประมาทในชีวิตทานก็ให้มี ศีลก็ให้รักษา ภาวนาก็ให้ทำ จึงได้ชื่อว่าไม่เป็นโมฆะบุรุษเป็นต้นประการที่สามใช้หนี้เก่าหมายถึงการแบ่งทรัพย์ส่วนหนึ่งเพื่อเลี้ยงดูพ่อแม่ปู่ย่าตายายพี่น้อง และผู้มีอุปการะคุณที่เลี้ยงดูเรามาตั้งแต่เด็ก ให้ชีวิตให้การศึกษาให้อาชีพแก่เรา เหมือนว่าเป็นการใช้หนี้ที่ท่านมีบุญคุณ ต่อเราที่ผ่านมา ประการที่สี่ให้เขากู้หมายถึง การแบ่งเงินทองไว้เลี้ยงดูบุตรหลาน เป็นการลงทุนสร้างสถานะสร้างทายาทเพื่อให้เขาพัฒนาเติบโตเป็นผู้ใหญ่ มีการศึกษามีอาชีพมีรายได้สู่โดยหวังว่าพวกเขาจะกลับมาเลี้ยงดูเรา ในยามแก่เฒ่าเปรียบเหมือนเราให้เขาไปเกาะใช้ก่อนแล้วเขาจะมาใช้คืนในภายหลังประการที่ห้าโยนสู่เหวคือการแบ่งทรัพย์สิน นำมาใช้จ่ายไว้กินไว้ใช้ ในชีวิตประจำวันให้กับตนเองและครอบครัว ต้อนรับผู้อื่น ที่มาเยี่ยมเยียน โดยเห็นคุณค่าและคุณประโยชน์ ที่ต้องใช้จ่ายไปเรื่อยๆเพื่อสนองกิเลสตัณหาของตนเอง เปรียบเหมือนโยนเงินทองลงสู่เหวที่ถมไม่รู้จักเต็ม เมื่อจัดสรรทรัพย์ตามหลักโภควิภาค ซึ่งเป็นแนวทางแห่งการดำเนินชีวิต ด้วยปัญญารู้จักใช้ รู้จักเก็บ รู้จักให้ รู้จักสร้าง เมื่อคนเรา ไม่ปล่อยให้ทรัพย์มาครอบงำ แต่ใช้ทรัพย์เพื่อเกื้อกูลตนและผู้อื่น โดยไม่ประมาทชีวิตก็จะดำเนินไปอย่างมั่นคง และทางธรรม และเปี่ยมด้วยคุณค่าทั้งทางโลกและทางธรรมนั่นเอง ธรรมปฏิสันถารก็เห็นสมควรแก่เวลา สุดท้ายนี้ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล จงบังเกิดมีแก่ญาติโยมทั้งหลาย ให้เจริญด้วยอายุ วรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติ จงทุกท่านทุกประการเทอญ
สาธ
สา ธุ
ุ